ปล่อยเหล็กลงไปเฉยๆนะอ่ะซ้อมสวิงให้โปรดูหน่อย หน้าเลย อ่ะซ้อม ไม่กระแทกดิ เราจะไม่กระแทก เราจะไม่กระแทกขึ้นไปแล้วปล่อยเหล็กลงไปเฉยๆถูกต้องเอาใหม่ลูก ให้แรงกว่านี้หน่อย โอเค ดูนะทำแบบเมื่อกี้นะ หนูยังกระแทกอยู่หน่อยลูก เอาเอาลองสวิงลมใหม่ ครับ มืออยู่เอาขึ้นไป แล้วปล่อย ปล่อยปล่อยโดยวิธีการไม่ใช่เอาแขนกระแทกออกมา ใช่นิดนึงแค่นี้เองแล้วก็เดินแนวถูกต้องทำไม นิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีขึ้นหน่อย
อืมดีกว่าลูกเมื่อกี้หน่อยหนึ่งอ่ะขออีกทีค่ะ
เริ่มลอยแล้ว อ่ะขาขาขาน้ำหนักก่อนขาน้ำหนักมืออยู่ข้างหน้าอ่ะขาข้างหนัก น้ำหนัก อ่าโอเค ทำอย่างนี้นะไม่กระแทกนะ
ยังกระแทกอยู่
นิดนิด
เออนิดนิดอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกไปเดี๋ยวมันต้องใช้เวลาในการฝึกด้วยลูกไม่เป็นไรค่ะ อ่าไหนลองทีซิ
หมุนไหล่ขึ้นไปนะ